สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง บีพีตลอดหาแดดครับผมมือนี้น้ำเย็นจัด มือนี้มา16หลังเลยเมื่อวานนี้พายุเข้าคาดว่ามือนี้น่าจะโหดแบบเมื่อวานบ่แน่ใจ ต้องรุ่นแล้วครับมือนี้ครับมือนี้ใส่แถวเรียง3เลย1แถว2แถวแล้วก็3แถวเลย16หลังครับผม ก่อนที่รุ่นพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับผม ไป เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ แถวแรกใส่ไล่คู่ไปเลย นี่ครับแถวที่2เห็นว่าพี่น้องดำๆ ครับผม นี่ครับนี่ดำๆแมนเบิดเลยนี่นี่ครับนี่ครับนี่ ที่เป็นดำๆแมนเบิดเลย3แถวเลยครับผม เลี้ยงไปดีแถวหนึ่ง แล้วก็ แถวที่2เลี้ยงไปนะคุณแล้วก็แถวที่3ต่อเลย ไป เดี๋ยวผมให้รุ่นพี่น้องเอ้ย เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่มีอยู่ครับมีอยู่นี่ พี่น้องมีอยู่มีโตอยู่ นี่ ขนาดเขาโหดคักเลยที่นี่ ว่านี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บมาทีเดียวเดี๋ยวไปเทอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เบิ้ง หลังนึงครับผม นี่โอเคเลยโอเคเลย เอาไปใส่เลยครับผมเหยื่อผมครับผมสูตรซอสฝาเขียวพี่น้องเขาดีครับผมเขาได้อยู่เขาอยู่ เพราะว่าสิใส่ย่ำเว้นใส่ได้ตลอดเลยครับย่ำเว้นย่ำคืน ฝนตกแดดออกเขาครับผมเขาเบิดว่าแต่มีโตครับนี่ อุ้ยเต้นดงเดงดงเดงเลยแม่เฒ่าพูด เขาท่าเขาท่าเขาท่า เดี๋ยวให้ลูกดาวท่าให้เบิ้งครับขังเถอะนะเอา ให้ลูกดาว เดี๋ยวขออยากเก็บทีเดียวเททีเดียวพี่น้องมันหลายหลังครับ เหลืออีกขาหลัง มุงมันขาดคักโพด ขาด ป้องแล้วป้องแล้วล้มกำปั้นเลย เอ้ย ถือจะมุงไหม คุณ มันขาดไหม มันออกไปแล้วแนวนี้ ต้องไอ้สิได้ซ้อมใหญ่อีกแล้วได้นี่ ถือตะหลังไม้พุ่น บาทนี่อันนี้เลยเป็นถ้วยเลย
ถือกันไป
หลังนี้หลังไม้มันบ่ขาด
ถือกันเป็นหยังอีปูกันหลายคือกัน
นี่ปูกระไรบักหอยกระไรตัวกุ้งพุ่น เห็นว่าหลังเดียว หลังเดียวดินี่พุ่น
อันนี้ก็ใส่หลายอีก
หลังเดียวไหมครับหลังไม้นี่ถ้ามันว่าขาดเด้อ อยากหัวอะไร16หลังนี่
มันก็เข้าจั่งซี้ล่ะหลังเข้าหลังบ่
ไปเป็นมู มาเป็นก้อนไตต่อดากต่อดากกันไหม หลังเดียว คักขนาดเลย เอามือนี่ใส่ริมฟังดินี่ เอามือนี่ใส่ริมฟัง ครับ อันกลางก็ถืออยู่แต่ว่าผมว่ามันก็ที่ออกนั่นแหละมันขาด มาเรียกซอยแม่นี่
ก็สิพยายามด่างน้ำไปนี่
ไปที่ล่ะ เนี่ย
ว่าเราท่านได้เปลี่ยนผ้าอยู่
เห็นว่านี่หลังไม้นี่หลังบ่ขาดเห็นว่าพุ่น
บักน้อยๆมันว่าอัน
พุ่น เป็นก้อนอยู่
มันสิกินอีกข้าวต้ม มันขึ้นลุกมากินอีกได้
ต้มไข่ให้มันติล่ะ
มันขึ้นมันลุกมากินอีก รู้สึกหิวข้าว หมดอีกถ้วยหนึ่ง
กินข้าวตอนเด็กๆมันกินข้าวแบตมันเบิดมันยังกินข้าว
เด้อสองหลังหลังไม้สองหลังนี่หลังหนึ่งนี่หลังไม้หลังหนึ่ง
วันนี้คืองามแท้
งามอยู่ฝุ่นเห็นว่านี่กุ้งล้วนเลยเห็นว่านี่
เออ
ฝุ่น โอ้ เสียดายมุงขาด สั่งซีปองมา เห็นบ่พี่น้องฝุ่นนี่กุ้งกุ้งกุ้ง
สั่งอิหยังดูแท้ ปานเจ้าของสิอยู่ไสอยู่นี่
ตัวนี้หลังนี่งามคักขัดกุ้งล้วนเลยปูสองสามตัว
ก็สั่งแต่หาหลังอันเก่าก็โละทิ้ง
อันเก่าโหลดถิ่ม
สั่งมาไว้เนี่ย
สั่งโหลด4ปอง10หลัง200กว่าบาท เดี๋ยวดิจ่ายไป
อื่นได้มื้ออื่นขัวซื้ออันน้ำแข็งอันนี้จักหน่อย
แรงขึ้นแรงขึ้นทางเทิงนะปูว้า
เรียนขึ้นนี่นะ กัดของ กัดสิ่งกัดของ
ว่าเอาไปปล่อย
นี่มันนี่ใหญ่โกเท่เด้
สระอาคุณ
<laughs> โอ้ยแต่จะอ่อนครับนะ
ไปปล่อย
นี่สามหลังปูนะ นี่อีกหลังหนึ่งมั้งให้เบิ้งให้เบิ้งนี่พูดเห็นปะเห็นปะนี่นะมันบ่ขาดเลยมันเป็นแบบนี้เลยนี่
แต่คันมันถูก
นี่ นี่คัดกุ้งรัวๆเลยเหยื่อนี่
หกกว้างนี่แหละ
โอ้ย พูดนะ งามคัก
อืมคืองามเลย
งามคัก
สั่นลงไป
สั่นลงแล้วบ่มีขังเทิงบ่มี มิดตัวเดียว
นี่ดิ
เออคันมันเข้าจังซี่เนาะแม่นะ
นี่นะนี่เขาสะอาดคักพูด
แสดงว่ามันออกบ่ได้ มันอัน
มันบ่ออกมันบ่ออก
พวกอันนี้มันเป็นหู้ละเด้
เออเป็นหู้น้ำหลังแล้วมันออก อีกมูนี่บ่ได้การนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่มันสีแล้วเห็นบ่นี่มันบ่ออก
มันตัวใหญ่เนาะ
มันต้องซ่อม
นั่นแล้วใส่ซ้ำนี่ อันหอยหลายๆมันสิมาเป็นกูแต่
พุ่น โอ้ย งามคัก นะ
คือหอยมันนั่นก็ต้มเอาแน่ เฮ็ดซอยกันปลามัน ต้มเอาไปกิน
มันอยู่ห้องกระทุง
หึ
เขาเอาให้
เอามาให้เบิดจาน เอาให้มันก็บ่ทอดสดดิ
พูดมา <laughs> คักขนาดเลยเราบ่ออกนี่มันได้เป็นโล่เลยนี่ เออ เสียดายครับซุ่มนี่มันขาดถ้าบ่ขาดก็สิคักอยู่นี่คุณเห็นว่ามันขาดออกหมกหอยเข่า
เอาใส่ซ้ำนี่ มาติงกัน
ใส่ซ้ำ
หลาย
ดึงออกเลยดึงก้นออกเลย เออดึงออกเลยเออ สรุปมุงขาดบักย่างครับ สงสัยยายโกะต้องซ่อมหนักแล้วนี่มีหาหลังสั่งมาใหม่เขาเสียแล้วพี่น้อง สูตรเหยื่อที่เก่าแล้วครับผม สูตรซอสฝาเขียวที่เฮ็ดไว้ในคลิปก่อนถัดไปเด้อพี่น้องเด้อเปิดไลน์เบิ่งเด้อครับผมจังซี่เลยเขาหมายนี้ใส่มาเป็นเดือนแล้ว แต่ยังมีโตครับหมายนี่โตเบิดว่าเป็นครับผมใส่มาเป็นเดือนแล้วครับผมเป็นหน้ารกร้างว่าได้ปลูกเขาพี่น้องน้ำมันท่วม กุ้งจังซี่เลยใส่มือไหนได้มือนั้น โอเคครับผม อีก2 มื้อก็กลับกรุงเทพแล้วคอยไปลุยเบิ่งกุ้งภาคกลางเป็นจังไดเข้าครับผมเฮ็ดไว้ 3-4 คลิป เข้าคือกันจังซี่เลย แต่คนละเหยื่อคนละสูตรเดี๋ยวผมเอาสูตรนี้ครับไปลองใส่กรุงเทพเบิ่งเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณครับพี่น้องครับผม เจอกันไหมคลิปหน้าอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกด sub กด subscriber แตะกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากไลค์ฝากแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ